อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเฮงลอตโต้นะครับ วันนี้นะครับมีแนวหวยลาวนะครับ ประจำวันที่ สามสิบ นะครับ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ จะเน้นเป็น สามสิบ นะครับ เจ็ดสองเก้าห้า สองเก้าห้าห้า เจ็ดสองเก้าห้า เจ็ดสองห้า เจ็ดสองเก้า ฟันไปที่ เก้า กับ เจ็ด นะครับผม อันนี้เป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับกำลังเลือกซื้อเลือกหานะครับหวยลาวพัฒนาก็สามารถรับชมไปเป็นแนวทางได้เลยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับก็จะให้เลขมาค่อนข้างดีนะครับถือว่าเป็นเลขที่สวยเลยแต่วันนี้จะเข้าไหมก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผม จะเป็นหวยอะไรบ้างเนาะต่อไปเป็นหวยพัฒลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นวินนะครับจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เด่นนะครับห้านะครับรองหกนะครับจับวินจะเป็น ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้าสิบหกนะครับแล้วก็ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก หก นะครับ เด่นร้อยบนนะครับจะเป็น สอง ศูนย์ นะครับอ่าก็จะเป็นสามตัวบนนะครับอันนี้เป็นของสำนักแอดบ้าน ปาพารวยนะครับผม เป็นแนวทางของกลุ่มหวยลาวนะครับผมก็สามารถ รับชมไว้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามนะครับของ แนวทางหวยนะครับของบ้านปาพารวยนะครับก็สามารถเลือกได้ตามนี้เลยครับผม ไปกันต่อนะครับ ต่อไปนะครับเป็นลาว หวยลาวของ เจ พี นะครับก็จะให้มานะครับจะเน้นเด่นแปดกับสามนะครับแล้วก็สอง สามแล้วก็หก สามเนาะก็จะมีชุดจับวินนะครับก็จะให้มานะครับเลขตรงก็จะมี แปด สาม ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า ห้า นะครับแล้วก็ หก สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับก็ให้มา เน้นๆเลยเป็นการรวบรวมสถิติการออกด้วยนะครับแล้วก็ ให้แนวทางของงวดนี้มาด้วยนะครับ อ่าเป็นความน่าจะเป็นนะครับก็ลองวิเคราะห์กันดูเอาเลย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นของเฮียป๋องพารวยนะครับ ก็จะ เลขเด่นนะครับจะเป็นห้า สอง สอง หนึ่งนะครับจับวินจะมี สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า นะครับเน้นๆไปที่ห้าศูนย์นะครับหรือว่าสองห้าศูนย์กันไว้เผื่อห้าสามด้วยนะครับผม อ่านี่เป็นหวยลาวพัฒนานะครับเลขสองตัวไม่รวมเบิ้ลจะเป็น ห้า สอง ห้า หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง นะครับผมรวมทั้งหมดหกชุดนะครับแล้วก็เลขสามตัวจะเป็น ห้า สอง สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ครับผม อ่า นะครับอันนี้จากบ้านนะครับปองพารวยนะครับ อ่าแล้วก็สรุปหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะเป็นเลขสามตัวจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ จับวินจะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้านะครับ เจาะเม็ดเดียวไปที่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับผม อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ อันนี้ของบอลมหาเฮงนะครับผม ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ
บ้านบ้านที่มีปัญหาบ้านเลขที่อะไร
ก็จะเป็นนะครับ เท่านี้นะครับสำหรับหวยลาวนะครับ เลือกซื้อกันได้เลยขอบคุณครับ